BigBot AI ไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรม AI แต่ BigBot ยังเป็นโปรแกรม AI เพื่อการศึกษา วันนี้แววอยากชวนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆ สานฝันช่วยน้อง สวัสดีค่ะ แววสายสุนีย์ จ๊ะนะ นักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทย 2 เหรียญทองในพาราลิมปิก 2004 และ 2012 ค่ะ แววรู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต สถาบันที่ให้โอกาสและสนับสนุนการศึกษาของแววมาโดยตลอดค่ะ วันนี้แววอยากชวนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆ สานฝันช่วยน้อง ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ร่วมกับ BigBot AI โปรแกรม AI พัฒนาโดยคนไทย BigBot AI ไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรม AI แต่ BigBot ยังเป็นโปรแกรม AI เพื่อการศึกษา รายได้ส่วนหนึ่งยังกลับมาเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของแวว หรือคุณอยากจะมีส่วนร่วมกับโครงการดีๆ นี้ คุณสามารถช่วยได้ง่าย 1. ใช้งาน BigBot AI 2. สแกน BigBot Pay 3. นำลายเส้น BigBot ไปขายต่อก็ได้ ทุกๆการสนับสนุนของคุณจะทำให้น้องๆ ได้รับทุนการศึกษา มีโอกาสเรียนรู้ฝึกฝน และพัฒนาตัวเองอีกด้วยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้น คนใช้งาน BigBot AI จะยังได้รับคะแนนสะสมนำไปใช้จ่ายในแพลตฟอร์ม เรียกได้ว่าได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายเลยนะคะ อย่าลืมกดรับโค้ดส่วนลดตรงหน้าจอนี้นะคะ แล้วไปใช้ BigBot กันเยอะๆนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมความฝัน ฝากโครงการสานฝันช่วยน้องด้วยนะคะ ด้วยพลังของทุกคน เราจะทำโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จ อย่าลืมมาใช้ BigBot กันเยอะๆนะคะ